สวัสดียามค่ำคืนเหมือนเดิมค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พอดี มี ลูกทีมพี่นุชนะสนใจธุรกิจตัวที่พี่นุชทำอยู่ แต่ว่าน้องบอกว่า ยังไม่มีทุนเนาะ พี่นุช คืออยากจะ ให้กำลังใจนะอยากจะบอกว่า คือ ไอ้คำว่า ไม่มีทุนน่ะ มันเหมือน มันเป็นคำพูดที่พอเราพูดออกมาแล้วอ่ะ แม่งปิดโอกาสเราหมดเลยนะ <coughs> พี่นุชเข้าใจนะสำหรับเงิน 2,000 น่ะบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่า มันเยอะ แต่สำหรับพี่นุชน่ะไม่ใช่ว่าพี่นุชรวยหรืออะไรนะแต่พี่นุชผ่านมาเยอะพี่นุชสู้มาเยอะเงิน 2,000 ในแบรนด์นี้นะ คุณได้สินค้าไป5กล่อง คุณได้สินค้าไป5กล่อง ปกติสินค้าเนี่ยอยู่ที่ 2,250 แต่คุณได้สินค้าไป5กล่องในราคา 2,000 แล้ว คุณสามารถที่จะเริ่มทำธุรกิจได้เลยมีรายได้กับตรงนี้ได้เลย ขายสินค้าคุณก็ได้ ชิ้นละ200แนะนำลูกทีมแนะนำคนมาทำกับคุณ คุณก็ได้ค่าตอบแทน500ต่อ1คน ซึ่ง เอาจริงๆนะถ้าพี่นุชไม่มีนะ 2,000 เนี่ยแค่ 2,000 เนี่ย พี่นุชไม่ใช้คำว่าไม่มีพี่นุชจะพยายามหามาให้ได้ เพราะเราเห็นช่องทางทำเงินแล้วเรามั่นใจในตัวเองแน่นอนว่าเฮ้ยกูทำได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดว่าพี่หนูไม่มีทุน นั่นเท่ากับคุณปิดความสามารถตัวเองเลยว่าคุณทำไม่ได้ พอคุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้คุณก็จะทำไม่ได้แต่สำหรับพี่นุชพี่นุชเจอมาเยอะเจอมาหลายแบรนด์ลงทุนการที่คุณจะได้กำไรจากสินค้าชิ้นละ200เนี่ย คุณต้องลงทุนหลายหมื่นนะบางแบรนด์เป็นแสน แล้วสมมุติ คุณไม่ต้องสมมุติหรอกพี่นุชเคยเป็นตัวแทนแบรนด์ดารา ลงทุนเป็นหมื่นยังไม่มานั่งสอนขายแบบนี้เลยไม่มานั่งสอนทำเพจไม่มานั่งแบบ ไม่สอนทุกอย่างอะโยนสินค้าปึ้งให้เราสต็อกมาเท่านี้ pre-order ก่อนให้เราจองเท่านี้แล้วโอนเงินจองก่อนนี่คือประสบการณ์ที่พี่นุชเจอมาเลยนะ pre-order หมายความว่า โอนเงินไปก่อน เธอโอนเงินมาก่อนสมมุติว่าเธอเอา10,000 กล่อง เธอโอนเงินมาก่อน แล้วผ่านไป15วัน30วัน เธอถึงจะได้สินค้า พี่นุชผ่านมาแล้วแล้วพอโยนสินค้ามาถึงเราปึ้ง ทุกอย่างจบ เราต้องดิ้นรนขายเองทำเองทุกอย่างสต็อกมากองจมอยู่ที่บ้าน กับแบรนด์เนี้ยลงทุน 2,000 ไม่ใช่ลงทุน 2,000 ซื้อลมซื้อแรงซื้อระบบนะลงทุน 2,000 เพื่อเอาสินค้า มาทดลองใช้กับตัวเองหรือเราจะเอามาขายให้คนอื่นก็ได้ถ้าเราไม่ใช้กับตัวเองแต่แบรนด์นะอยากให้เราใช้เพื่อที่เราจะได้พูดถึงสินค้าเราได้ว่าสินค้าเราดียังไง แล้วหลังจากนั้นคุณขายสินค้าได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คคุณขายสินค้าได้เลยคุณได้กำไรชิ้นละ200โอนส่วนต่างเข้าบริษัท250ที่เหลือ200คุณเก็บไว้เลย หรือถ้าเก็บเงินปลายทางบริษัทมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย คุณเก็บลูกค้าเพิ่มจาก450คุณเก็บลูกค้าเพิ่ม50บาทถ้ากรณีเก็บเงินปลายทาง พอลูกค้ารับสินค้าปุ๊บเงินเข้าบริษัทภายใน 1-3 วัน ไม่ใช่ลูกค้าบริษัทจะโอนเงินให้คุณ250บาทกลายเป็น คุณได้กำไรอีก50บาทเพิ่มด้วยถ้าลูกค้าเก็บเงินปลายทาง บริษัทไม่เอากำไรไว้เลยไม่เอาค่าขนส่งไว้เลย ส่งให้คุณฟรี ดีขนาดเนี้ยถ้าเป็นพี่นุชนะ ต่อให้ในตัวเนี่ยไม่มีตังค์เลยนะพี่นุชก็จะไปหามาอี 2,000 เนี่ยกูต้องหามาให้ได้เพื่อที่กูจะทำงานนี้ คุณคิดดูสิว่า ถ้าคุณไปสมัครงาน กับบริษัทสักบริษัทหนึ่งอะ คุณใช้แลกเข้าเท่าไหร่ ตรวจโรค ค่าชุด เปิดบัญชี เท่าไหร่ลองคิดดู แต่อันเนี้ยคุณเปิดบินมาแล้วคุณนั่งสวยๆอยู่บ้านเลย คุณแค่ บอกต่อแนะนำในสิ่งที่คุณใช้แล้วมันดี คุณไม่ต้องออกไปหาลูกค้าเลย เหมือนพี่นุชนะพี่นุชนั่งเนี่ยนั่งแนะนำอยู่อย่างเงี้ย คนวิ่งหาพี่นุชวันวันหนึ่งตอบแชทแทบไม่ทันนะ แล้วช่องทางอ่ะ ช่องทางที่แนะนำคนอ่ะ ฟรีทั้งนั้น Google ฟรี Facebook ฟรี TikTok ฟรี IG ฟรี Line ฟรี YouTube ฟรี ทำสิ พี่นุชหนูทำไม่เป็น เรียนรู้สิ ถ้าเกิดคุณงอมืองอเท้าอยู่เฉยๆอะ แล้วคุณคิดว่าเงินล้านมันจะไหลมาหาคุณโปรแกรมจิตเงินไหลมาหาฉันเงินล้านอะ มันจะมาจากทางไหน พูดแล้วขึ้น กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเรียนรู้ไม่ใช่สิ่งผิด โปรแกรมจิตไม่ใช่สิ่งผิดแต่คุณทำแล้วคุณต้องสร้างช่องทางให้มันด้วยสมมุติคุณโปรแกรมจิตเงินล้านแล้วเนี่ย เงินน่ะมันวิ่งมาแล้วมันจะหาคุณแล้วแต่มันหากระเป๋าไม่เจอ มันหากระเป๋าเงินไม่เจอคุณไม่สร้างกระเป๋าไว้รองรับมันอะ แล้วมันจะเข้าหาคุณทางไหนอะ คิดง่ายๆแค่นี้เอง 2,000 ลองถามตัวเองซิว่างวดเนี้ย ซื้อหวยไปเท่าไหร่ หรือคนที่ไม่เล่นหวยถามตัวเองซิว่าซื้อเครื่องสำอางไปเท่าไหร่ ซื้อครีมหมื่นพันแบรนด์ไปเท่าไหร่ ซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสื้อผ้า ช็อปเสื้อผ้า ช็อปของไปเท่าไหร่ลองถามตัวเองซิ กับการที่คุณจะซื้อกระเป๋าเงินอีกกระเป๋าหนึ่งสร้างเส้นทางเงินอีกกระเป๋าหนึ่งแค่ 2,000 บาทเนี่ยลองถามตัวเองซิว่าคุณพร้อมไหม ถ้าพร้อมที่จะลุยก็ทักพี่นุชมา นอกจากทางแบรนด์ ทางคุณจักรจะสอนให้แล้วนะคะ ตัวพี่นุชเนี่ย พี่นุชเป็นสายฟรี เป็นสายฟรีหมายความว่า ไอเรื่องยิงโฆษณายิง ad ยิงเฟซเนี่ย พี่นุชจะให้บริษัทสอนไปเพราะพี่นุชไม่ถนัดแต่พี่นุชถนัดสายฟรีทุกช่องทางเลยพี่นุชทำฟรีหมดนะคะทั้งเฟซทั้ง LINE ทั้ง IG ทั้ง Google ทั้ง TikTok เป็นลูกทีมพี่นุชไม่ต้องกลัวพี่นุชสอนให้ สอนให้ทุกอย่างดูแลทุกอย่างไม่ใช่ว่าพี่นุชสมัครกับพี่นุชปุ๊บพี่นุชได้เงินค่า โบนัสได้เงินโบนัสจากบริษัทจากคุณแล้วพี่นุชจะไม่สอนอะไรพี่นุชจะทิ้งไม่ใช่คนอย่างนั้นบอกเลยรับประกัน ต้องการ ให้พี่นุชช่วยเรื่องอะไร อยากสอบถามเรื่องอะไร ทักได้เลย คุยกันส่วนตัวได้เลยไม่มีการกัก หน้าเงาขึ้นทุกวันเลยเนาะ มองหน้าตัวเองแล้วแบบปลื้มปริ่มปลื้มใจอ่ะ มองหน้าตัวเองแล้วแบบสบายใจ จากหน้าฝ้าหนามากอ่ะเมื่อก่อนอ่ะคือแบบมันเอาจริงๆนะฟิลมันแบบ เหมือนตกนรกแล้วมาขึ้นสวรรค์นะนึกออกปะ หน้าแบบโอ๊ยไม่อยากออกไปไหนไม่อยากเจอผู้คนหน้าเปล่านี่ไม่อยากออกจากบ้านเลยกับแบบเนี่ยพอมาส่องแล้วแบบเฮ้ยหน้าดีอ่ะ หน้ามันเงาหน้ามันฉ่ำอ่ะ คือถ้าในคนที่หน้าใสอยู่แล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ย มึงก็ไม่ได้หน้าแบบโอ้โหเนียนใสไม่มีรอยไม่มีริ้วรอยอะไรเลย อาจจะคิดแบบนั้นแต่สำหรับพี่นุชน่ะจากคนที่หน้าผี หน้าป้าหน้า เขาเรียกว่าอะไร หน้าแบบหน้าแก่อะแล้วแบบมันฟื้นฟูกลับมาได้ขนาดเนี้ย พี่นุชก็รู้สึกแบบ ปลื้มปิ่มมากแล้วดีมากแล้วนะ โอเค วันนี้พี่นุชมาให้กำลังใจนะไม่ได้มาดูถูกใครนะพี่นุชแค่อยากให้คนที่กำลังท้อแท้อยู่ตอนเนี้ย เปลี่ยนความคิดใหม่ อย่าคิดว่า กูทำไม่ได้เราทำไม่ได้เราไม่มีลองคิดสิว่า เราทำได้เราจะต้องหาหนทางทางไหนดีวะ พอเราถามตัวเองว่าเฮ้ยกูหาได้แน่กูจะหาทางไหนดี เดี๋ยวทางมันจะมาเองมันจะส่งทางมาให้เราเองนะคะอย่าท้ออย่าถอย สู้ค่ะ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้เราก็ได้แต่มัวรอเศษเงินจากลุงตู่นั่นแหละ กว่าจะได้ของเขาก็ อย่างที่รู้กันไม่อยากจะพูด เห็นแบบไปรอกันหน้าธนาคารอ่ะแบบโอ้โหพี่นุชมองดูแล้วแบบเฮ้ย นี่ประเทศไทยเป็นกันขนาดนี้แล้วหรอ ร้อนก็ร้อนล้นออกมานอกธนาคารเหงื่อไหลใครย้อยจอกแจกจอแจนี่มันไม่ยิ่งแบบโควิดยิ่งแบบระบาดมากกว่าเดิมเหรอวะอะไรวะประเทศไทยเดี๋ยวนี้เป็นกันแบบนี้แล้วเหรอ เห็นแล้วมันแบบ เดินหนีอ่ะพี่นุชเดินหนีอ่ะ วันที่เขาลงทะเบียนไม่ สำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะทำไม ต้องทำให้ยุ่งยาก เฮ้ยไม่เอาไม่พูดถึงรัฐบาลมาพูดถึงนี้ดีกว่าว่าเราจะไม่รอความช่วยเหลือจากใคร เรา จะสู้ทุกอย่างด้วยตัวเราเองโดยเราต้องบอกตัวเราเองก่อนว่าเฮ้ยเราทำได้ เงินแค่เนี้ยเราหาได้ ถ้าเกิดว่าเงินแค่ 2,000 เงินแค่สมมุติเปิดบินครีมเนี่ยบัวหิมะเนี่ยเงินแค่700กว่าบาท เราหาไม่ได้ เราอย่าไปโปรแกรมจิตเราอย่าไปคิดเลยว่า เราจะหาเงินแสนเงินล้าน ปิดประตูตายเลย แต่เมื่อไหร่ที่เรามั่นใจเราเริ่มที่จะมองหาเงินร้อยเงินพัน มันจะเพิ่มเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านแน่นอนที่พี่นุชพูดได้เพราะอะไร เพราะพี่นุชผ่านมันมาแล้วผ่านจุดที่แบบ เจอคำพูดของคนคนหนึ่งแล้วนั่งร้องไห้ พอร้องไห้เสร็จแล้วเฮ้ยไม่ได้ดิ ถ้ากูให้มันเห็นว่ากูร้องไห้เนี่ย คิดดูดิว่ามันจะรู้สึกยังไง กูจะไม่ยอม ให้มันแบบ มันเห็นน้ำตากูเด็ดขาด แล้ววันหนึ่งที่กูโงหัวขึ้นมาได้ วันนั้นแหละ มันจะได้แบบ รู้สึกตัวว่ามันพูดอะไรกับกูไว้ พี่นุชพูดอย่างนี้เลย แล้วพี่นุชก็ลุกเลย พี่นุชลุกสะบัดเลย ศึกษาหนทางทำออนไลน์ทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมศึกษา อดหลับอดนอน และพี่นุช ไม่อยากจะใช้คำว่าไม่มีทุนอะพี่นุชไม่อยากเสียเงิน กับ เราไม่ใช้คำนี้ดีกว่ามันไม่ดีเราใช้คำว่าเราเป็นสายฟรีเราเป็นสายของฟรีมีเยอะอาจารย์ครูโค้ชอะไรที่สอนเกี่ยวกับอย่างเงี้ยเยอะมากพี่นุชเรียนรู้เลยทั้งใน Google ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube ที่เขาไลฟ์สอน เรียนรู้เลยไม่หลับไม่นอน พี่นุชยังเสียดายว่า เนี่ยแบรนด์เนี้ยเพิ่งเกิดขึ้นมา แบรนด์ JK เนี่ย เป็นอะไรที่แบบดีมากไม่เคยเจอเอาจริงไม่เคยเจอในแบรนด์ไหนพี่นุชสู้ออนไลน์มาจนอย่างที่บอกว่ากอดเข่าน้ำตาตกมองดูสินค้ากองอยู่บนบ้าน จนมาเจอแบรนด์เนี้ย คือ เอาตรงนะถ้าคุณไม่รีบทำตอนนี้นะ ไม่เกิน3เดือน ไม่เกิน3เดือนคุณจะต้องมานั่งเสียใจว่าเฮ้ยรู้งี้กูทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว นี่พูดเรื่องจริงไม่ได้โกหกกันดูหน้าด้วย เมื่อกี้เนี่ยพูดแล้วนึกถึงตอนนั้นเนี่ยแทบจะร้องไห้ออกมาเหมือนกัน แต่ผ่านมันมาได้แล้ว มันก็เป็นความปลื้มใจเป็นความตื้นตันของตัวเอง โอเควันนี้ไปนอนแล้วถ้าใครสนใจ อยาก ได้รายละเอียดอยากเรียนรู้อยากสู้อยากมีรายได้ ทักหาพี่นุชค่ะหลังจากที่ดูแชทนี้ถ้าเจอใน YouTube พี่นุชจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ทักไลน์มา ถ้าเจอในเฟซนะคะทักแชทได้ทักแชทใน Messenger ได้เลยโอเค ยินดีแนะนำและให้ข้อมูลทุกคนแบบจริงใจไม่มีการหมกเม็ดค่ะ วันนี้ไปแล้วฝันดีทุกบ้านฝันดีราตรีสวัสดิ์